ในแต่ละยุคสมัย ใช่ว่าจะมีศิลปินเอกเกิดขึ้นได้โดยง่าย ยิ่งเป็นศิลปินที่มีความรู้ความสามารถ ในหลายแขนงทั้งจิตรกรรม ประติมากรรม ปราณีตศิลป์ และนาฏดุริยางคศิลป์ ไปจนถึงงานวรรณกรรมด้วยแล้ว ยิ่งหาได้ยากยิ่ง ทั้งลายเส้น สี ฝีแปรงอันเป็นเอกลักษณ์ ลวดลายชั้นเชิงช่างอันวิจิตร ทั้งฝีมือความปราณีตละเอียดอ่อน ราวกับลวดลายบนสวรรค์ เป็นผลจากความรักจากการทำงานศิลปะอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยของศิลปินเอกผู้ถนอมตนว่าเป็นเพียงช่างเขียน แท้ที่จริงแล้วท่านเป็นผู้อนุรักษ์ สืบสาน รังสรรค์งานศิลปะไทยทั้งประเพณีที่สำคัญยิ่ง
กำเนิดของมนุษย์ ด้วยบิดามารดาเป็นผู้ให้ชีวิต แต่กำเนิดของวิชาความรู้ คือครูบาอาจารย์เป็นผู้ประสิทธิ์ให้ ต่อปีกต่อหางเกิดความสง่าราศี เหมือนหนึ่งมีอาวุธติดตัวไปจนตาย สืบนิสัยไปทุกชาติภพ ข้อความจากหนังสือ คิดถึงครู ของอาจารย์จักรพันธุ์ โปษยกฤต แสดงถึงความรู้สึกนึกคิด ความกตัญญูที่มีต่อบูรพาจารย์เป็นที่ยิ่ง
ตัวหุ่นสวมเครื่องแต่งกายแบบนาฏศิลป์จีนโบราณ แสดงออกให้เห็นถึงความสวยงาม ความประณีต ความละเอียดลออ ด้วยงานฝีมือประณีตขั้นสูง โดยมีครูเยื้อน ภาณุทัศน์ ปรมาจารย์ทางงานศิลป์ผู้เชี่ยวชาญศิลปะนี้ โดยรับการถ่ายทอดความรู้จากวังหลวงในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 เป็นผู้ถ่ายทอดวิชาการการปักดิ้น เลื่อมไหมทอง ทองแหลง ตลอดจนวิชาการปักตาม อย่างงานฝีมือชาววังแต่โบราณ อาจารย์จักรพันธ์บรรยายถึงหุ่นกระบอกอีกชุดที่เป็นความภาคภูมิใจ ก็คือหุ่นกระบอกเรื่องตะเลงพ่ายนี้ก็ยังเป็นผลงานศิลปะที่ทั้งอาจารย์จักรพันธ์และลูกศิษย์มุ่งมั่นที่จะสานให้เสร็จสิ้นภายในรั้วบ้านย่านเอกมัยของอาจารย์ ซึ่งเป็นที่ตั้งของมูลนิธิ จักรพันธุ์โปษยกฤตทุกวันนี้ นายช่างหลายคนก็ยังเตรียมงานหุ่นกระบอกอย่างขมีขมัน ด้วยความตั้งใจที่จะเปิดแสดงอีกครั้งในเร็ววันนี้ แม้ในวันที่อาจารย์จักรพันธ์จะไม่ได้ลงมือเองในแทบทุกรายละเอียดเหมือนแต่ก่อน แต่ว่าสิ่งที่อาจารย์ได้สั่งสอนลูกศิษย์ไว้หลายสิบปี ก็ยังคงอยู่ในผลงานบรรดานายช่างก็ยังเรียนรู้จากอาจารย์จักรพันธ์โดยตรงค่ะ
สำหรับท่านอาจารย์จักรพันธ์นะคะ ได้สร้างงานประติมากรรมที่เป็นเรื่องราวในวรรณคดีไทยแล้วก็พระพุทธรูปนะคะ ก็จะมีสองส่วนใหญ่ๆอย่างนี้ค่ะ อาจารย์จักรพันธ์ได้เป็นผู้ออกแบบและควบคุมการสร้างผลงาน เทคนิคประติมากรรมสำริด ขนาดเท่าคนจริง โดยพระราชดำริในสมเด็จพระขนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ชื่อผลงาน รูปเจ้าเงาะกับเด็กเลี้ยงควาย จากเรื่องสังทอง ประติมากรรมเรื่องไกรทอง ตอนไกรทองปราบชาละวัน และประติมากรรมเรื่องรามเกียรติ์ตอนถวายลิง โดยจัดทำขึ้นในปีพุทธศักราช 2534 จนถึงปีพุทธศักราช 2535 โดยปัจจุบันนะคะ จัดตั้งแสดงอยู่ณอุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย อยู่ที่อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งผลงานของอาจารย์จักรพันธ์นะคะ ได้มีความปราณีตงดงามเป็นพิเศษอย่างมากเลยค่ะ ผลงานขนาดเท่ากับคนจริง สื่อให้เห็นถึง ผลงานที่ ทำให้เราเข้าถึงผลงาน เข้าถึงตัวละครในวรรณคดีได้ เข้าถึงอารมณ์ของตัวละคร งานประติมากรรม ทั้งการแสดงออกทางอารมณ์ พฤติกรรมต่างๆที่ตัวละครได้ถ่ายทอดและแสดงออกมา รวมทั้งอาจารย์จักรพันธ์มีวิธีในการสร้างและหล่อลวดลายนะคะ ที่ติดอยู่กับพื้นผิว หรืออยู่ในความเป็นวัสดุเนี่ยค่ะ ถ่ายทอดออกมาได้อย่างอ่อนช้อย แล้วก็ พริ้วไหว ซึ่งเนี่ยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งในเอกลักษณ์ของ สกุลช่างจักรพันธ์ ที่สะท้อนออกมาในงานไทยประเพณี ในงานประติมากรรมค่ะ
ค่ะสำหรับผลงานชิ้นนี้นะคะ ก็มีชื่อว่านางในวรรณคดี เรื่องนิราศนรินทร์คำโคง ขนาดภาพ 884 คูณ 1,280 เซนติเมตร ภาพนี้นะคะจัดอยู่ที่นิทรรศการ จักรพันธ์โปษยกฤต ที่อาจารย์ได้นำมาสร้างผลงานโดยใช้เทคนิคสีน้ำมัน ค่ะสำหรับภาพนี้นะคะทำให้เราสื่อถึงในการวาดของ อาจารย์จักรพันธ์โปษยกฤตนะคะ ก็คือได้เห็นการเล่นสีของอาจารย์ ให้สื่อถึงความเป็นกุลสตรีไทยค่ะ ก็คือละมุนอ่อนน้อม สวยงาม เพียบพร้อมการเป็นกุลสตรีไทยค่ะ
ครับสองผลงานที่ผมเลือกมานะครับ มีชื่อผลงานว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์บรมราชินีนาถซึ่งสองผลงานนี้นะครับ ใช้เทคนิคสี พาสเทลบนกระดาษมีขนาด 50 คูณ 70 เซนติเมตร ซึ่งที่ผมเลือก 2 ผลงานนี้มานะครับ ก็เพราะว่าเมื่อแรกเห็นนะครับ สีของผลงานทั้งสองมีความอ่อนโยน อ่อนนุ่ม มองแล้วสบายตา แล้วก็มองแล้วสัมผัสได้ถึง ความลึกซึ้งภายในของผลงานนี้นะครับ ซึ่งอาจจะสื่อถึงพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์ที่ทรงงานเพื่อประชาชน และอีกทั้งภาพทั้งสองนี้นะครับ ซึ่งจัดขึ้นมาในขนาดและก็ทุกๆอย่างนะครับ เหมือนและก็เท่ากัน ซึ่งจะตั้งอยู่บนขาตั้งทั้งสองพระองค์ และก็ยังสามารถที่จะเข้าไปชมได้อย่างใกล้ชิด เหมือนดังกับความใกล้ชิดของพระองค์กับประชาชนของพระองค์ที่มีมาตลอดนะครับ ซึ่งทั้งสองผลงานนี้ก็สื่อได้ถึงอะไรหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งสัมผัสได้จากสีของภาพและก็องค์ประกอบหลายๆอย่างที่ศิลปินท่านจักรพันธุ์ โปษยกฤตได้สื่อออกมานะครับ
สวัสดีครับผม
ไปกูแล้วแล้ว
ภาพต่อมานะก็จะอยู่ในชุดของการ์ดแสนงามซองนางนะครับผม เป็นเทคนิคที่ใช้นะครับผมก็จะเป็นเทคนิคสีน้ำมันนะครับผม เขียนขึ้นเมื่อพ.ศ. 2526 ครับผม โดยภาพนะครับจะเป็นหญิงสาวที่มีหน้าตาสะสวยนะครับผมกำลังเหม่อมองไปยังพื้นดินครับผม และรอบข้างก็จะมีสเปซนะครับทำให้รู้สึกว่าอ้างว้างเหงา หรือว่าอยู่คนเดียวได้เองครับผม